กลับมาพบอีกครั้งครับผมกับช่องหนังดัง by เฮียสวนนะสบายดีกันไหมวันนี้ผมมีหนังเรื่องอะไรมาฝากไปดูกันครับผม หลังจากนะฮะที่รอกันมานานแล้วนะในที่สุดมาเวลก็ปล่อยตัวอย่างหนังภาคที่ 4 ของเทพเจ้าสายฟ้า Thor ของเรานะฮะให้ได้ออกมาเชยชมกันเป็นที่เรียบร้อย โดยในตัวอย่างแรกนี้นะฮะเราจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆในชีวิตของ Thor เนี่ยตั้งแต่เป็นองค์ชายตัวน้อยๆนะฮะสู่เทพผู้ปกครองค้อนโยเนียและแอสการ์ดที่เรารู้จักเลย ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะต่อยอดมาจาก Avengers Endgame นะครับผมทันทีเลยนะหลังจากที่ Thor เนี่ยได้สู้รบตบมือกับพี่มันม่วงธานอสของเราเนี่ยจนเสร็จสิ้นไปแล้วนะจากนั้นนะฮะเขาก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับเหล่า Guardian of the Galaxy นะตอนนั้นก็คือไปพร้อมพุงน้อยๆของเขาเลยนะครับผมโอเคฮะต่อมาเนี่ยในตัวอย่างก็ยังแสดงให้เห็นนะฮะว่า Thor เนี่ยพยายามออกกำลังกายอย่างหนักนะฮะเพื่อทวงคืนหุ่นอันหล่อล่ำบึกของเขาพร้อมทั้งยังมีซีนที่แสดงให้เห็นว่า Thor และแก๊งการเดียนเนี่ยสนิทใจกันมากขึ้นแล้วด้วยในฝากฝั่งของตัวละครหญิงครับผมภาคนี้วาไครี่ก็ยังมีบทเด่นอยู่เช่นเดิมนะฮะพ่วงด้วยการที่เธอเนี่ยจะได้กลายเป็นผู้นำของชาวแอสการ์ดและดูท่าว่าเรื่องราวของเธอจะมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับผม และอีกหนึ่งสตรีที่ขาดไม่ได้เลยนะคือการกลับมาของเจนฟอสเตอร์ หลังจากหายไปนานนะจากแฟรนไชส์เนี่ยหายไปสักพักเลยโดยในภาคก่อนๆทุกคนจะได้เห็นอยู่แล้วนะฮะว่า Thor กับเจนเนี่ยคบกันแล้วก็เลิกกันนะครับผมการกลับมาคราวนี้เนี่ยเธอจะได้กลับมาในมาดนักรบหญิงนะหรือ Lady Thor นะฮะที่อยู่ใน comic เนี่ย ถืออดีตค้อนคู่ใจโยเนียติดไว้ด้วยนะฮะการกลับมารอบนี้จึงจะมีความหมายและสร้างความประหลาดใจให้กับ Thor เป็นอย่างมากนะฮะเราต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะอย่างไรก็ตามนะครับผมในตัวอย่างนี้นะยังไม่แสดงให้เราเห็นกอนักเชือดเทพเจ้านะฮะหรือกอ The God Butcher นั่นเองซึ่งจะเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้เลยนะฮะรวมถึงเทพองค์อื่นๆด้วย ก็ยังต้องลุ้นกันไปในตัวอย่างถัดไปนะครับผมว่า Thor Love and Thunder เนี่ยจะมีอะไรมาโชว์ให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอีกบ้างนะแต่ต้องขอบอกเลยนะว่าแค่ตัวอย่างนี้ก็ทำเอาอยากไปดูมากๆแล้วนะส่วนใครที่คิดถึง Thor นะครับผมวันนี้ผมมีเกมมาฝากนะแล้วเทคนิคการเล่นยังไงให้แตกให้กำไรให้รวยนะไปดูกันเลยนะฮะคลิปนี้กำไรเยอะมากๆนะพลาดไม่ได้นะครับผม แกะตัวอย่างหนังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาแวะกันที่เว็บ ibizaclub88 เช่นเคยเนาะเหมือนเดิมนะฮะใครยังไม่มีลิงก์สมัครเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะโอเคนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นสล็อตนะครับในเกมค่ายของ Pragmatic Play ซึ่งเป็นเกม Power of Thor นั่นเองนะฮะเข้ากับคลิปที่เรารีวิวไปวันนี้เลยนะเราจะซื้อ free spin ไปที่ 3,000 นะฮะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยนะ การซื้อ free spin เนี่ยก็คือการซื้อให้มันเข้า free game เลยโดยที่ไม่ต้องเล่นธรรมดานะครับเขาเรียกว่าซื้อ free spin นะสำหรับคนที่ไม่อยากรออยากลุ้นแจ็คพอตใหญ่ได้เลย ซึ่งถามว่ามันมีโอกาสโบนัสเข้ามากกว่าหมุนธรรมดาไหม อันนี้มันสุ่มนะครับตอบไม่ได้นะ แต่เท่าที่ผมทดลองเล่นมาเนี่ยมันก็ได้แจ็คพอตค่อนข้างเยอะนะ ความพิเศษของเกม Thor ในค่าย Pragmatic Play นี่คืออะไรนะฮะ มันสามารถหมุนกงล้อ free spin แบบนี้ได้เนี่ยเห็นไหม ถ้ายิ่งหมุนยิ่งเสี่ยงเนี่ยเราก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าซื้อ free spin มาแล้วเนี่ยอยากหมุนให้มันหมุนกี่ครั้ง ซึ่งถ้ามันเข้าส่วนสีดำเนี่ยมันจะตายเลยทันทีนะ ก็มีโอกาสมีความเสี่ยงอยู่นะครับ มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงมาพร้อมกัน เลือกที่เหมาะสมนะ เล่นที่สนุกนะครับ อันเนี้ยผมหมุนให้ได้เต็มพอดีนะที่ผมอัดคลิปมาให้ดูเนี่ยอัดรอบเดียวนะ อัด take เดียวเลยนะครับ อันนี้นะ ก็ได้ 22 ครั้งสูงสุดไปลุ้นกันว่ามันได้เท่าไหร่นะฮะ ยิ่งหมุนเยอะมันยิ่งได้ตังค์เยอะอยู่แล้วนะฮะ อ๋อคูณ3ไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มันเข้า combo 1ชุด มันจะเพิ่มตัวคูณให้นะ เพราะฉะนั้นลุ้นกันนะฮะลุ้นกันนะฮะ พลาดไม่ได้นะ ห้ามกดข้าม ห้ามกดผ่านเด็ดขาดนะคลิปนี้ย้ำเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะฮะ เป็นไงคูณ4ไปแล้วนะฮะ หมุนทีนึงคูณทีนึงนะฮะ เข้า combo ทีนึงคูณทีนึง เดี๋ยวมันจะมี feature อยู่นะฮะ ผมคัดเกมนี้มาให้เข้ากับหนังเรื่องทอมากนะฮะ มันจะมี feature ของค้อนโยเนียนะ เดี๋ยวทุกคนรอนะครับ รอสังเกตดูนะ ดูค้อนโยเนียมันจะทำเงินให้เราหรือเปล่านะ ซื้อ free spin ไป 3,000 นะครับผม 3,000 บาทนะ มาแล้วค้อนโยเนียตอกลงไป ตอกลงไป ตอกลงไปตัววายเฮ้ย โอ้โห เห็นไหมทุกคน 22,000 20,000 เอ้ย 38,000 คูณ 8 ไปแล้วฮะ คูณ 9 ไปแล้วฮะ Epic win ครับผม โอ้โห โอ้โห แตกแบบว่า โห เป็นไง Power of Thor นะฮะ เทพเจ้าสายฟ้าของเรานะ โอ้โห ด้วยรักและอัคนีนะครับผมภาคนี้นะ ผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ อัศนี อัศนี โอ้อัคนีนั่นมันอัศนีวสันต์นะ <laughs> โอ้โห ซื้อ 3,000 ตอนนี้แตก 30,000 ไปนะ แล้วยังเหลือหมุนอีกเป็น 10 ครั้งนะครับ ทุกคนลองดูนะ ลองดูนะว่าคลิปนี้มันจะจบที่เท่าไหร่นะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่อย่ากดผ่านนะ ใครกดผ่านนี่พลาดมากบอกเลยนะ ไปบอกเพื่อนๆนะ ที่ใครกดผ่านบอกให้มาดูใหม่นะ ใครที่ยังไม่มียูสเล่นนะฮะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ข้างล่างในคอมเมนต์นะ กดสมัครดูนะฮะ สามารถ add ไลน์นะครับ เข้ากลุ่มมากดกิจกรรม ดูกิจกรรม ร่วมรับเครดิตฟรีร่วมกันได้หมดนะฮะ มีกิจกรรมทั้งเดือนนะครับผม อยู่กลุ่มด้วยกันได้นะฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้านะ สังคมดีๆมีอยู่จริงนะฮะ ลองเข้ามาคุยกันดูนะ ทักมาได้เลย อาจจะตอบช้า อาจจะอะไรนิดนึงก็รอก่อนนะ คอนโยเนียมาอีกแล้ว โยเนียมาอีกแล้ว 40,000 ไปแล้วครับตอนนี้คูณ 14 Epic win อีกรอบนึงแล้วนะ โอ้โหเล่นมาก็ไม่ใช่ว่าจะได้แบบนี้บ่อยๆนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะฮะต้องลองไปลองกันดูนะ โอ้นี่คือค่าย Pragmatic Play นะครับเกม Thor นะเกม Thor หาตัวที่เป็นรูป Thor นะครับ THOR นะเลื่อนลงมาดูหน่อยนะอยู่ประมาณกลางๆล่างๆนะถ้าเล่นในมือถือนะฮะ รองรับทุกระบบนะครับผมเว็บนี้นะฝากได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็ใช้ True Wallet ได้ด้วยนะสะดวกมากๆนะฮะ ตอนนี้เราฟินมากแล้วเรา 40,000 กว่าแล้วเดี๋ยวเราจบคลิปแล้วเราไปถอนเลย โอ้โห จบไป 43,000 นะฮะซื้อ free spin ไป 3,000 เท่ากับกำไร 40,000 โอเคที่ไงถ้าใครดูถึงตอนนี้นะขอบคุณมากๆที่ดูจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ